แคมรี่ครับ ACV 40 ครับ ปี 09 เครื่องยนต์ 1AZ ไมล์ประมาณแสนกลางๆ ตอนที่ขับนะ รถจะมีเสียงหอน ซึ่งลักษณะการหอนของ รถที่ไม่เลขไมล์ประมาณนี้เกิดจาก 2 สาเหตุครับ เกิดจากยางครับ แล้วเกิดจากลูกปืนล้อครับ ทีนี้ ลูกปืนล้อ เราแก้ปัญหาเรียบร้อยแล้วเปลี่ยนใหม่แล้วเนื่องจากก่อนหน้าเนี่ยเราเช็ควัดโดยใช้ตัววัด vibration เนาะซึ่งปกติเนี่ยค่าการสั่นของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก 0.1 0.2 0.3 แต่ถ้าเกิดมันจะ 0.9 หรือว่า 0 หรือว่า 1.2 เนี่ยจะมีลักษณะดังจนเจ้าของรถรับรู้ได้ แต่ระหว่างช่วงการคาบเกี่ยวเนาะคาบเกี่ยวหมายความว่าอยู่ประมาณสัก 0.6 0.5 แล้วก็ต่ำแล้วก็ขึ้นไปหา 0.6 0.5 เจ้าของจะรับรู้ได้บ้างแล้วก็ไม่ได้บ้าง แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ 0.9 1.0 1.2 เนี่ยจะรับรู้ได้ชัดว่าคือลูกปืนล้อ แต่อันเนี้ยเพิ่งจะเริ่มเสื่อมแล้วก็ดังตอนที่ความถี่อยู่ประมาณสัก 0.5 หรือว่า 0.6 ครับ ก็เลยเราทำให้เราเปลี่ยนลูกปืนล้อหน้า แต่ว่าที่บอกว่าการ ดังและหอนตอนที่เราผ่านก็เปลี่ยนพื้นแผ่นถนนนะเนาะเวลามันมีรอยต่อจะมีเสียงดังดังแบบตับ อันนี้ก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเกิดจากหน้ายางด้วยครับ การเลือกคุณภาพของเนื้อยางมาใช้งาน บวกกับวิธีการใช้ ถ้าเกิดเราจอดรถตากแดด หรือว่าจอดรถในร่มก็จะมีผลทำให้ เนื้อยางเสื่อมสภาพเร็ว แต่เนื้อยางรถคันนี้เป็นสัปดาห์ที่ 04 ปี 2021 ก็ถือว่าใช้มา 1 ปีกับอีก 2 สัปดาห์ งั้นเนื้อยางอาจจะเสื่อมไปแล้ว แล้วก็มีการแข็งเพราะเราเอามือกดเนี่ยถือว่าแข็งมาก งั้นการหอนที่เกิดจากเนื้อยางที่มันแข็งก็มีส่วนด้วยครับ งั้นการดังเกิดจาก2ส่วนนั้นที่บอก งั้นถ้าเกิดเราแก้ทีละจุดก็จะค่อยๆหายไป ส่วนเรื่องของช่วงล่างเหมือนเดิมครับที่เราทำไว้ 3 ชุดนะครับโช้ครถคันนี้ก็ทำมาบ้างแล้ว แต่ก็ส่วนเรื่องของลูกหมาก 8 ตัวกับปีกนกก็ทำในรอบนี้ด้วยครับ ถือว่าทำตามงบทำตามระยะ ส่วนเรื่องอาการบางอย่างที่ยังมีคอนบ้างที่เกิดจากยอยก็ รอบหน้าเก็บงบก่อนแล้วค่อยมาเก็บเพิ่มเติมได้ครับ แต่การทำงานที่เราวางไว้เป็นชุดเงี้ยมันจะได้ไม่หลงทาง และค่อยๆแก้ไปทีละอาการครับ ตามงบประมาณที่มีอยู่ครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาใช้บริการโย่